ฉันตัดสินใจแล้ว วันนี้เราจะไปปล้นอพาร์ตเมนต์นั้นกัน เราไม่ต้องวางแผนอะไรหรอก พวกเรามันมืออาชีพ ปรมาจารย์การปลอมตัว เลเวล แปดสิบ ฉันพร้อมแล้ว ไปกันเลย เห็นได้ชัดว่าไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ โอ้ พวกเธอ โจมตี พวกนายทำอะไรกัน เราพวกเดียวกัน ไปกันได้แล้ว ว้าว คุกกี้ อย่าลงมือตอนท้องว่าง อืม มันเข้ากับฉันจังเลย ฉันสวยจัง เฮ้ย นี่เรามาเล่นกันเหรอ แล้วนาย ฉันคิดว่านายคงไม่ได้กินข้าวเที่ยงมาใช่ไหม ไปทำงาน เดี๋ยวนี้ มันเหมือนว่ามีใครเข้ามาที่นี่ มันรกไปหมด ของที่เราวางไว้มันก็ไม่ได้อยู่ที่เดิม มันน่ากลัวจัง เธอจัดการมันได้แหละโดยไม่ต้องมีฉัน ใจเย็นนะ ทุกอย่างของเราก็ยังอยู่ดี ยกเว้น คุกกี้ อ้า นั่นไงมีคนอยู่ที่นี่ ได้เวลาใช้อาวุธลับของฉันแล้ว งั้นพวกเราแยกกัน ไม่เอา ถ้าเราอยู่ด้วยกันเรามีโอกาสชนะมากกว่า มาเร็วไปกันไปกัน ใช่ใช่ ฉันคิดว่าฉันรอที่นี่ดีกว่า นี่ห้องครัวเหรอ เจ๋งไปเลย แล้วเราขโมยอะไรดีล่ะ อืม อร่อยจัง แค่นี้แหละที่ผมต้องการ นั่นมันโจร อืม ฉันจัดการแกแน่ โอ้ โอ้ กล้าดียังไง ผมหายใจไม่ออก เธอ เดี๋ยวก่อน แล้วที่นี่มีอะไรบ้างนะ ในห้องนั่งเล่นเหรอ อืม ผู้ชายนี่ใคร หยุดเดี๋ยวก่อนนะ แล้วถ้า เอ๊ะ นี่เงินอยู่ไหนนะ โอ้ นั่นเงิน ฉันหิวน้ำจัง มาเร็ว ที่นี่ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ ดูคนสวยนี่สิ ป้องกันตัวเอง ใช่ ต้องแบบนั้น ว้าว ดูเมคอัพนี่สิ นี่ฉันทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่ตอนนี้ไหม ตำรวจ โอ้ไม่ แกทำงี้ได้ไง โอ้ ก็แค่ฝันไปเฉยๆ หยุด เดี๋ยวก่อน อะไรอะ เฮ้ย ตื่นได้แล้ว เราไม่ยอมแพ้แกง่ายๆหรอก โอ้ น่าเสียดายจัง หยุด โอเค เธอจะได้ไม่ต้องยืนอยู่ตรงนี้ตลอดไป กล้วยเหรอ แล้วเธอไปไหนแล้วเนี่ย แกจับฉันไม่ได้หรอก เอานี่ไป นี่เป็นวิธีการที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว นี่คงได้ไลค์เยอะเลยแหละ และคุณนอนลงไปเลย ใช่ ปืนของผม ได้โปรดรอเร็วๆหน่อยเถอะ นี่แหละสิ่งที่คุณควรจะได้รับ นี่มันเงินฉัน เธอไม่มีทางรู้หรอกว่าเงินอยู่ไหน เราทำมันได้ เราทำสำเร็จ เงียบๆไปเลยนะ ถ่ายรูปก่อนจะได้จำกันได้ นี่ล้อเล่นปะเนี่ย เธอต้องล้อเล่นแน่ๆ ขอดูหน่อย ฉันดูดีไหม ถ่ายเพิ่มอีกสักอันสิ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ครับ เขาพยายามขโมยพวกเราค่ะ บ๊ายบาย นั่นคือสิ่งที่พวกคุณจะได้รับ ใช่ พวกเราทำสำเร็จ ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี คุณชอบวิดีโอนี้ไหม อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ช่องของเรา แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน